สวัสดีค่ะ
นี่คร
ยินดีต้อนัรับเข้าสู่ช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ
บ ครับผ ม
ตอนนี้ไปไหนกันคะ
ตอนนี้เราจะไปเยี่ยมน้องช้างนะครับพี่ช้างนะครับที่อยู่โรงพยาบาล ของ คชอาณาจักรนะครับผม
ค่ะ เราจะไปเยี่ยมพังพี่ดาวนะคะ
ครับผม
พังพี่ดาวก็ควานช้างเป็นเพื่อนกับพ่อใหม่นะคะ
เป็นเพื่อนเลยครับเป็น
เป็นเพื่อนอยู่ที่
เพื่อนสนิทเลยนะครับ
เพื่อนสนิทเนาะเพื่อนสนิทนะคะ
สนิทเลยโคตรสนิทเลยครับ
โคตรสนิทโอ้โหแสดงว่าสนิทจริงๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมนะคะ
จริงๆครับ
พังพี่ดาวด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปแล้วกันเนาะนะคะเผื่อว่าเราไลฟ์สดไปแล้วเขาอยู่ในช่วงกระบวนรักษาเดี๋ยวไลฟ์สดไม่ได้นะคะ ก็น้องเปียวเลยตัดสินใจถ่ายเป็นคลิปเอานะคะ เรามีของฝากนะคะ ของฝากซื้อมาแล้วอยู่ด้านหลังนะคะ ซื้อขนมซื้อน้ำนะคะ ซื้อนมไปให้กับควานด้วยนะคะ ควานโจ้นะคะ ควานของพังพี่ดาวนะคะ เดี๋ยวไปดูอาการของพังพี่ดาวด้วยนะคะว่า อาการเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าพังพี่ดาวเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลประจำ วัชชาอาณาจักรนี่ก็หลายครั้งอยู่เนาะ
ครับ
หลายครั้งอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไป
แล้วครั้งหนึ่งเหรอ
สัมภาษณ์นะคะ ควานโจ้นะคะ ควานของพังพี่ดาวกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถสักครู่นะคะ ถึงแล้วค่ะ เอาของฝากให้เพื่อนโจ้ก่อน
ครับผมขอบคุณครับ
ของฝากของฝาก
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวซื้อมาให้ไม่เลย
<laughs> ของมาฝาก
เดี๋ยวจะได้สั่ง เพราะเอ็กซเรย์
สั่งกะ เอ็กซเรย์แล้วตรวจแล้ว
ตัวแล้ว
หมอบอกว่าให้ไปปลูกกัน ข้างนอกอะไรเพราะว่าอยู่ในพื้นปูน
อาการเป็นยังไง
เจ็บขาบ่
นานๆเดี๋ยวมันจะเจ็บขาอีก
เป็นยังไงบ้าง
ของเขาเป็นมอง เอ็กซเรย์มันว่าเป็น มัน เป็นน้ำตกเส้นเป็นยังไง
เอ็กซเร
อักเสบ
เส้นอักเสบ
ย์เบิ่งแล้ว
หลายอย่างครับรักษาอีกอย่าง
ไปเบิ่งได้บ่ค่ะ
ดูได้อยู่นู่น
ไป
ไป
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวของมาไปครับ
ไปดูกันค่ะ
น้องน้ำ อัปเดตอาการให้ อธิบายเนี่ยคนคุยกับหมอเนี่ยเขาบู๊เขาบู๊จะอยู่
ถึงแล้วค่ะ พังพี่ดาวนะคะ พังพี่ดาวนี่อายุกี่ปีคะแม่ควานค่ะ
32สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ32 ปี
พี่ได้ไหมน้อง
ยัง อ้อๆอยู่เลยนะ
ปรับปวดมากครับ
อ้วนมากเลย เจ็บขาบ่พ่อควาน
ครับผม
ขาขวา
เจ็บขาด้านขวานะครับผม
ขาไหนขาหลังขาหน้า
ขาหลัง
ขาหลังขาหลังครับ
ขาหลังขวา
ขาหลัง
อู้อ้วนตุปุเลย
ครับ
ขาหลังขวานะคะ เจ็บขา ก็เอ็กซเรย์บอกเอ็กซเรย์ดู
เอ็กซเรย์เมื่อเช้า
เมื่อเช้า
กระดูกดีนะคะกระดูกดีแต่ว่าพื้นผิวกระดูกขรุขระ
กระดูกดี
แล้วเหมือนกับว่ากระดูกแบบกระดูกก้อนไปแล้วเราสร้างเซลล์กระดูกขึ้นมาใหม่แต่ว่าสร้างบ่เรียบแหม
อืม
สร้างบ่เรียบ มันเป็นขรุขระเป็นคล้ายๆหนามเราเวลาลงน้ำหนักไปแล้วมันเจ็บ กระดูกคอเท้าอ่ะ ชิดกันเกินไป
อ๋อ
ชิดกันเกิน แบบว่ากระดูกมันบ่ห่างกัน เราเวลาลงน้ำหนักลงไปแล้วมันเจ็บ
เวลาลงไปอ่ะมันจะมีเสียงกรอก
มันกดแหม เออ
กรอกเหมือนในกระดูกมันกระทบกันนะกระดูกมัน
มันเจ็บ
อืม
กระทบกันนะ
เพราะว่ากระดูกมันติดกันเลย
มันจะเป็นเนี่ยเพราะว่าบางที่ก็น้ำหนักเกินนะครับ
หนาว
เออน้ำหนักเยอะด้วยน้ำหนักเยอะก็มีส่วน
ครับ ตอนนี้ก็ถูกควบคุมน้ำหนักแล้วครับ
ถูกควบคุมน้ำหนักโอ้ยเจ๊ดาว
ครับ
ต้องลดน้ำหนักใช่ไหมเจ๊ดาว
ครับ
น้ำหนัก 4 ตัน 50
โอ้ย 4 ตันปาด
ครับโดนควบคุมน้ำหนักแล้ว
สุดยอดอ้วนมากอ้วนมากค่ะวันนี้มาเยี่ยมพังพี่ดาวนะอายุ32บ่
ครับ
32 ปีนะคะ แม่แม่อู้ดู อันนี้อ้วนแม่นบ่บ่ได้ท้องแม่นบ่
อ้วนครับ
อ๋อ
ใครเห็นก็ว่าท้อง
อุ้ยอ้วนมากค่ะ อ้วนแล้วก็ใหญ่ด้วยอ่ะ
พ่อแฝดเป็นพ่อพันธุ์ได้ไหม
<laughs> ป้า
ตีลังกาลงเลย
โอ้ยสิเอาแฝดเป็นพ่อพันธุ์อ้วนสิขึ้นฮอดบ่นี่
ตีลังกาลงเลยเลย
เออ ให้จับพี่ดาวมาไอ
ว่าถ้าได้เป็นบาวเลยเป็นบาวแล้วก็สูงกว่านั้นอีก
เป็ นแม่พันธุ์สักหน่อยนะ
ของเขาคือจะขึ้นบ่ได้ดอกคือจะตีลังกา
<laughs>
ตีลังกากลับหลังเลยอันนี้
เอออุ้ยสวยสวยสวย
2 เมตรเท่าไหร่2 เมตร 60เกือบ2 เมตร 70
มันสวยมากตอนนี้ก็ยังรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลโคชาอาณาจักรนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะก็อยากจะเมตตาแบบเป็นพวกหญ้าพวกอาหารให้กับพังพี่ดาวนะคะก็เดี๋ยว
น้อยกิน
นี่อยากกินมัน
เดี๋ยวน้องเปียวจะให้เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรลงไปข้างล่างนะคะให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะได้ติดต่อทางพ่อควานแม่ควานนะคะ
เป็นง่าดำ
ไปตัดเอาอยู่สวนก็ได้เด้เนี่ย
ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวจังใดก็จะได้ไป
อันนี้อยู่จากมือเหรอคะ
กำลังมาหมู่บ้าน
กำลังมาหมู่บ้าน
อ๋อมาหมู่บ้าน
หมอบอกว่าจะรักษายาว
รักษายาว
เมื่อวานตอนเที่ยง
โอ้
ยาวเลยครับผมแต่ไม่รู้
รักษายาวเลยเพราะว่าเป็นกับกระดูกด้วยนะ
ว่าจะได้ออกวันไหน ครับกระดูก
กระดูกนี่ต้องแบบใช้เวลาหน่อย
อันตรายของกระดูก
แล้วช้างเขามีน้ำหนักที่เยอะด้วยนะคะ
น้ำหนักเขาก็ลงที่เท้าด้วยครับ
อืม
หมอยานล่ามไปอีกขาหนึ่ง
เนี่ย
อ๋อ
ล่ามไปอีกขาข้างซ้าย ต้องรักษาก่อนเพราะว่าตอนนี้เขาทิ้งน้ำหนักลง
อืม
คือว่าเขาทิ้งน้ำหนักแค่สามขาเขาบ่ยอมทิ้งน้ำหนักที่สี่ขา
เขายังเจ็บอยู่
แม่นเขาทิ้งลงบัดพอทิ้งลงปุ๊บกระดูกข้างล่างอ่ะที่ว่ามันติดกันแห้ง มันแบบเวลาทิ้งลงไปปุ๊บมันกดกันเลยแล้วมันจะเจ็บ ตอนนี้ก็บำบัดกินเป็นง่าดำขั่ว
งาดำคั่ว
ผสมกับข้าว
โอ้
ง่าดำสุก
วันนี้หมอก็
ขั่วสุกตำ
มาเอ็กซเรย์แล้วก็ หมู่บ้านก็ฉีดยาให้
อัลตรา
ฉีด
ฉีดยา
ซาวด์
ยาลดบวม
ด้วย
นะครับผม
แล้วนี่ย่างแบบปกติบ่ค่ะ
ก็ยังเดินเดินเจ็บๆอยู่นะครับ
ย่างเป๊ะๆ
ย่างเป๊ะๆอยู่เนาะ
เป็นครั้ง
การกดทับน้ำหนักการทิ้งน้ำหนัก
อืม
ตามที่น้ำหนักตัว
ตัวใหญ่เนาะ
อันนี้ลดบวมแน่ได้เมื่อวานนะบวมแห้ง
อ๋อ โอ้เจ๊ดาวเราต้องควบคุมน้ำหนักแล้ว
อืม
เดี๋ยวต้องส่งคอร์สลดน้ำหนัก
คือ ครับ
ตอนนี้กำลังเข้าคอร์สกินเป็นเวลาเช้าเที่ยงแลง
เข้าคอร์สเข้าคอร์สอันนี้ก็เอามาอยู่ในป่าก่อนนะคะ ช่วงกลางวันนะคะ อยู่ในร่มเนาะนะคะ เพราะว่าอยู่กับพื้นมัน
ปูน
เป็นพื้นปูนนะคะ
พื้นปูนแล้วอาจจะเหมือนกับเวลาเขายืนอ่ะมัน
มันบ่นุ่ม
ไม่นุ่มแล้วก็
อืม
มันแข็งครับพื้นแข็ง
มันจะทำให้แบบว่าเขาจะ
พื้นปูนมันแข็ง
เจ็บ
ยืนในสามขาตลอดคือแบบออกมาอยู่ข้างนอกก็คือได้เดิน เดินเล่นแล้วก็ได้เหยียบพื้นดินเนี่ยมันจะดีกว่ากัน หมอเลยแนะนำมาแบบนี้ ให้ออกมาข้างนอกออกมาปลูกข้างนอกได้
มันเป็นอาการอักเสบเรื้อรัง
เรื้อรังเลย
แม่
ต้องรักษากันยาวๆเลยนะคะฟังพี่ดาว
คำว่าเรื้อรังเนาะ
อืม
แต่ว่าดีที่ว่ากระดูกดีกระดูกบ่เปราะบางกระดูกแข็งแรงเพียงแต่ว่าเป็นแค่พื้นผิวข้างนอกพื้นผิวข้างนอกของกระดูก
กระดูกแข็งแรง อันนี้เดี๋ยวทับบ่ค่ะ
บ่ได้ทับโดนแล้วตั้งแต่ผัดเป็นฝี
อ๋อ แสดงว่ากะอ้วนแล้วเนาะ
บริษัท2 ปี
บ่ได้ทับ2 ปี
โอ้ย เขาสะออนสะออนหุ่นสร้างเขา สมาสูงใหญ่อ้วนดีแท้
เอาบ่พ่อพันธุ์ กำลังลดทุนถามพ่อพันธุ์
จอง จอง แม่ควานบอกจองพี่เฟดไปเป็นพ่อพันธุ์นะ
อย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด
คือไม่อยากคิดภาพตอนที่เฟด ผสมพันธุ์ โอ้ยเนาะอันแม่พันธุ์เพิ่นก็สูงก็ใหญ่เดิเบิ่งหุ่นสร้างเฮาแหม่
เออ กะว่ายืนแบบ ยืนได้เหมือนคนเลยเหรอครับ
<laughs> โอเค วันนี้มาเยี่ยมพังพี่ดาวนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลโคชานาจักรนะคะ ก็ เดี๋ยววันหลังเราจะมาอัปเดตอาการพังพี่ดาวเรื่อยๆเนาะนะคะ
ครับผม
สำหรับควานนะคะควานแฝดแล้วก็ควานของพังพี่ดาวเองนี่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ
ครับผมเบิ้งเบิ้งครับรุ่นเดียวกัน
ครับ
เสีย
ครับ
รุ่นเดียวกัน
โอ้ยเปิดหน้าให้แม่ดูหน่อยเนี่ย
รุ่นเดียวกันเหรอ
รุ่นเดียวกันครับ
รุ่นเดียวกัน
ลูกกันรุ่นเดียวกัน
ครับรุ่นเดียวกันเลยนะครับ
พ่อรุ่นเดียวกันลูกรุ่นเดียวกัน
เออลูกก็รุ่นเดียวกัน
แม่นครับ
รุ่นเดียวกัน
พ่อก็รุ่นเดียวกันเนาะโอ้ย
แต่ทำไมเหมือนเป็นน้องเลยเนี่ย
ครับในห้องผมนี่มีแต่แบบนี้เลยครับ
เออ เออ แล้วพ่อใหม่ล่ะ
ลูกบิ๊กบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆ
มีผมคนเดียวครับ
มาจากไหน มาจากไหน
ผมเป็นพี่ในห้องนะครับ ผม
อันนี้พี่ในห้อง
เป็น
เออเป็น
ด้วยนะ
พี่สุดเลย
พี่ใหญ่ด้วย
พี่
ในห้อง
เออ
ใหญ่ด้วย
พี่ใหญ่ในห้อง
เป็นพี่ใหญ่ด้วย
อันนี้ใหม่ใหม่
แต่ว่าเล็กที่สุด
ใหม่นี่1 มกราใช่ไหม
ใช่1 มกรา
เออ
เออนะครับผม
เออก็ไม่ต้องไปยืนชิดเขามากขนาดนั้นเนาะเออโอเค ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> โอเคค่ะแม่ๆนะคะ
เขาไม่ฟ้าครับ
ครับผม
วันนี้ก็พามาเยี่ยมพังพี่ดาวนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผมนะครับผมขอบคุณนะครับผม
ค่ะ โอเคเนาะนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตอาการพังพี่ดาวใหม่ในวันหลังนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ แล้วก็พังพี่ดาวด้วยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ